สวัสดีทุกคนครับ วันนี้ผมพาทุกคนมาที่วัดอินทร์บางขุนพรหมนะ แล้วก็พาทุกคนมา ดู สิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่งที่แบบโอ้โห เป็น สถานที่ที่งดงามมากๆก็คือนี่ องค์พญานาคครับทุกคน โอ้ใครที่เลื่อนมาเจอคลิปนี้ขอบุญบารมีของ ปู่พญานาคเนี่ยดลบันดาลให้บุคคลนั้นถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยเถิน แล้วก็ใครที่แชร์คลิปนี้ครับ ขอองค์พญานาคดลบันดาลให้บุคคลเหล่านั้นนะจงมีแต่โภคทรัพย์มหาศาล แล้วก็คิดหวังสิ่งใดขอให้สมความปรารถนา องค์พญานาคเนี่ยสวยมากนะครับทุกคน แล้วก็อยู่ ข้างล่างต้นโพ และก็ข้างหลังขององค์พญานาคเนี่ยก็คือบ่อน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์นะครับ ซึ่งถ้าทุกคนรู้ดีนะครับว่าใครที่มาวัดอินเนี่ยต้องมาขอน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็มาอธิษฐานจิตสวดพระคาถาชินบัญชรนะ ก็ใครที่เลื่อนมาเจอคลิปนี้ครับ ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งกันทุกคนนะครับ นี่คือองค์ปู่พญานาค ที่สวยและงดงามมากๆ